The Moon Witchery สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะ คลิป random วันนี้นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ก็เออถ้าชาวธาตุดินคือพฤษภกันย์มังกรนะคะ ความรักนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ part นะคะ คนโสดนะคะ คนมีคู่ คนมีแฟน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ความสัมพันธ์เก่าๆ คนรักเก่านะคะ ก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภานะคะ หนึ่งคำถาม เก้า บาท สองคำถาม ยี่สิบแปด นะคะ สามคำถาม สามสิบแปด ห้าคำถาม สี่สิบแปด บาทนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจอื่นๆให้ดูด้วยนะคะ สามารถกดตรงช่องเพิ่มเติมข้างล่างคำว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปนะคะ จะมี detail รายละเอียดแจ้งอยู่นะคะ ช่องทางการติดต่อหรือว่าสแกน คิว อาร์ code หน้าจอก็ได้นะคะ ถ้าหมอพูดเร็วไปหรือช้าไปเนี่ย ก็กดตั้งค่าทางขวามือนะคะ จะมี speed เร็ว speed ช้าอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ดูดวงกับหมอที่บ้านฟ้านะคะ เฉพาะบ้านฟ้าเท่านั้นนะคะ สามบิลขึ้นไป แพ็กเกจไหนก็ได้นะคะ สามบิลขึ้นไปเนาะ ก็จะมีสิทธิ์ร่วมจับฉลากนะคะ ห้า รางวัล จะได้รับช็อกโกแลตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่งตรงให้ฟรีๆเลย ภายในเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ดูดวงกับหมอที่บ้านฟ้าภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ สามบิลเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนโสดชาวธาตุดินกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานปัจจุบันความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวธาตุดินเนาะ คนโสดนะคะ พฤษภกันย์มังกร เป็นยังไงบ้าง พลังงานปัจจุบันนะคะ หมอขอสามใบนะคะ ให้กับชาวธาตุดินคนโสดนะคะ Queen of Cups นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ The Devil แล้วก็เอ่อราชาดาบนะคะ ใต้สำรับเป็นเดทนะคะ อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์หรือเปล่า เดทคืออะไรขอหนึ่งใบเนาะ เดทคือ เอ่อ แปดไม้นะคะ The Devil คืออะไรขอหนึ่งใบ ห้าถ้วยนะคะ หมอรู้สึกว่าสถานการณ์ของคุณในปัจจุบันเนี่ย คนโสดชาวธาตุดินนะ ยังนึกถึงยังรักใครอยู่นะคะ มากๆ แล้วก็เสมอด้วย แล้วก็นึกถึงแล้วก็รักแต่ว่ามีความกังวลอ่ะ อืม นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ มันตัดกันไม่ขาดอะค่ะ อืม ยังลุ่มหลงอยู่แล้วก็เหมือนไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือมาหาคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันทำให้คุณรู้สึกหลง หลงเขาอะค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจผิดหวังเศร้านะคะ แต่ว่าคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีอะนะคะ ถึงแม้ความสัมพันธ์จะจบไปแล้ว ตัดจบกันไปแล้ว ตัดสินใจเด็ดขาดไปแล้วที่จะจบเนี่ย แต่คุณก็ยังมี passion ยังต้องการเขาอยู่นะคะ ยังอยากที่จะติดต่อพูดคุยนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็เออพฤษภกันมังกร หมอขอห้าใบให้กับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะ คนโสดเนาะคนโสด ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณภายในเดือนนี้ค่ะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอห้าใบเนาะ คนโสดชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะอัศวินไม้นะคะแปดดาบนะคะเจ็ดดาบนะคะอัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็ราชินีไม้นะคะใต้สำรับเป็นหนึ่งไม้นะ เจ็ดดาบคืออะไรขอหนึ่งใบค่ะ หกเหรียญคืออะไร หกเหรียญคือสามถ้วย เออหมอรู้สึกว่า คนโสดชาวธาตุดินเหมือนคุณจะได้เดินทางไปไหนสักที่หรือเปล่า ไปในสิ่งที่คุณต้องการที่จะไปอะค่ะ เหมือนมี passion ที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ หมอรู้สึกว่าคุณ จะไปหาใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าคุณมี passion เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันพัฒนาค่ะ มีการแอบดู คือ คือหมอรู้สึกว่าคุณยังถูกจองจำในความรู้สึกแย่ๆอะไรอยู่ หรือว่าโดนปิดกั้นบล็อกก็ได้นะคะ หรือว่าถูกจองจำถูกพันธนาการเอาไว้ในความเจ็บปวดหรือความรวดร้าว หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีความรู้สึกแย่ๆอยู่ แต่หมอรู้สึกว่าคุณจะ ไปหาคนคนนี้ เพื่อไปพัฒนาความสัมพันธ์ไปยื่นเหรียญให้เขา เพราะว่าคุณรู้สึกหลงเสน่ห์เขามากนะคะ เขาดูดีดูเด่น อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะ เหมือนคุณแอบดูแอบตามใครอยู่ อยากให้ได้รับโอกาสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณกับเขาอาจจะ เป็นเหมือนเพื่อนกันไหม หรือว่าเป็นคนรู้จักในหมู่สังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นคนเก่าๆที่หันหลังให้กันแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม อาจจะไป เจอเขาในงานสังสรรค์ แล้วก็เหมือนอยากปรับความเข้าใจอยากคุย อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีการนัดพบเจอเพื่อนของเพื่อนเพื่อนงานสังคมงานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเจอนะคะ อืม แล้วก็อยากปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ายังรักอยู่ ถึงแม้จะห่างๆหันหลังให้กันมาแล้ว แต่คุณก็ยังรักยังนึกถึงเขาอยู่ อยากที่จะไปสานสัมพันธ์ อยากกลับไป แล้วก็อยากได้โอกาสเริ่มต้นใหม่ นะ คิดถึงนะคะ เป็นกังวล หมอว่าคิดถึงอะ อยากเดินทางไปหา นะคะ แต่ก็ยังสับสนไม่รู้จะเอายังไงดี มีอุปสรรคมากมายเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับคุณอะ อืม นะ แล้วก็คุณยังรักเขาอยู่นะคะ แล้วก็ นึกถึงเขาคุณก็รู้สึกแบบมีความสุขอะค่ะ เขาเหมือนเป็นคนที่แบบคุณรู้สึกมั่นคง แล้วอาจจะเคยคบกัน เคยเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกมั่นคงกับเขามากๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะ คนมีโสด คนโสดนะคะ ชาวธาตุดินเนาะ พฤษภกันมังกร เดี๋ยวมาดูซิไพ่อยากแนะนำอะไรคนโสด ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร คอมโพรไมซ์นะคะ ก็ประนีประนอมค่อยๆคุยพูดพูดจากันดูนะคะ อาจจะ เอ่อดีขึ้นนะคะให้ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ยเออให้เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยนะคะอืม เชื่อมั่นในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะคะอืมให้มั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองประมาณนั้นนะคะ ในสิ่งที่คุณจะทำหรือว่ากำลังจะ take action เนี่ยก็คือให้มั่นใจในตัวเองหน่อยนะโอเคขออีกสามใบกับคนโสดชาวธาตุดินค่ะ อืม ความลุ่มหลง นะคะในเรื่องสิบแปดบวกก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ระหว่างคุณกับเขานะคะไม่น่าถึงได้ไพ่ The Devil มาใช่ไหม <laughs> จะมีการเดินทางเร็วๆนี้นะคะแล้วก็ moving นะคะก็คืออาจจะได้ย้ายกลับไปอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ อืม ย้ายเข้าบ้าน <laughs> ต่อไปค่ะเดี๋ยวไปดูคนมีคู่มีแฟนนะคะเป็นไงบ้างชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะจ๊ะ โอเค คนมีคู่มีแฟนนะคะชาวธาตุดินเนาะเป็นไงบ้างนะคะ ขอพลังงานปัจจุบันความรักนะคะของชาวธาตุดินค่ะคนมีคู่มีแฟนพฤษภกันมังกรเป็นยังไงบ้างขอสามใบกับคนมีคู่มีแฟนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรขอสามใบนะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนาะสามไม้นะคะ The Moon นะคะ The Chariot แล้วก็ใต้สำรับเป็นเก้าไม้ขอหนึ่งใบกับ The Chariot นะคะขอหนึ่งใบกับสามไม้ เออคนมีคู่มีแฟนนะคะตอนนี้เนาะมีการวางแผนอะไรหรือเปล่า วางแผนรอคอยหรืออยู่ห่างไกลกันไหมมีเรื่องระยะทางการเดินทางไหม นะคะแต่ก็ยังห่วงความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะยังไม่ได้ปล่อยไปเนาะถึงแม้จะห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังนึกถึงแล้วก็ยังห่วงความสัมพันธ์ตลอดมีความกังวลอยู่เหมือนกันความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอุปสรรคปัญหาก็เรื่องระยะทางความห่างไกล นะคะอืมอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณและเขาอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามอดทนต่อสู้ฝ่าฟันแก้ไขปัญหานะคะอืมเพราะว่าน่าจะยังห่วงความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ยังต้องการกันและกันอยู่นะคะอืมประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดือนนี้นะคะ คนมีคู่มีแฟนเนาะศกกันมังกรนะคะ หมอขอห้าใบกับคนมีคู่มีแฟนค่ะชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะภายในเดือนนี้กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะพฤษภกันมังกร ขอห้าใบเนาะ แปดไม้นะคะห้าเหรียญสิบไม้เก้าไม้นะคะแล้วก็สองเหรียญนะคะแล้วก็ราชาดาบนะคะ เออ ขอหนุ่มใบ Judgment หน่อย อ้าวเดทเดทคืออะไรคะ สี่เหรียญหมอรู้สึกว่าคนมีคู่มีแฟนพฤษภกันมังกรธาตุดินเนี่ย จะได้รับการติดต่อมาแบบกระทันหันหรือไปเจอแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะว่าอาจจะด้วยความห่างไกลกันมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการตัดสินใจที่อาจจะตามไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือน ไปดูแล้วก็เหมือนตัดสินใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องจบลงแต่ว่า ด้วยความที่ยังอยากพยายามแล้วก็ยังห่วงความสัมพันธ์อยู่อะ กับปัญหาที่มีนะคะ อืมที่พยายามที่จะแก้ไขอยู่คือหมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ด้วยความที่ห่างกันมากก็อาจจะตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กันลง แต่ใครสักคนหนึ่งอะหมอคิดว่ายังอยากที่จะพยายามอยู่ยังอดทน ยังต่อสู้ยังห่วงความสัมพันธ์นี้อยู่ก็เลยยังคงได้วนเวียนไปไปมามาหากันอยู่นะคะอืม ถึงแม้จะตัดสินใจเด็ดขาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คิดว่ายังรักกันอยู่แล้วถึงแม้คือเหมือนตัดสินใจแล้วว่าท้ายที่สุดอะยังรักกันอยู่และต้องการอยู่นะคะอืมก็คือความสัมพันธ์ก็ยังไม่จบหรอกงั้นอะนะคะ มันอาจจะจบไปแล้วแต่ว่ายังอยากที่จะไปต่อกันอยู่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวหมอขอสามใบนะคะถ้าอยากแนะนำอะไรชาวธาตุดินนะคะกรกฎกรกฎพฤษภกันมังกรนะคะคนมีคู่มีแฟนเนาะถ้าอยากบอกให้แนะนำอะไรเนาะขอสามใบนะคะคนมีคู่มีแฟนเนาะ forgiveness นะคะให้อภัยกันและกันเนาะไม่เกิน next few weeks สองสาม เดือนนี้แหละนะคะมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะอืมนะ มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะขออีกสามใบไพ่อยากแนะนำอะไรคนมีคู่มีแฟนชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเนาะ โอ้ระวังจะเกิดอะไรขึ้นแบบกระทันหันนะคะหรือว่าจะมีใครสักคนตั้งครรภ์ก็ได้นะ แล้วก็มันจะมีสัญญาณเตือนอะไรบ่งบอกนะคะอืม อืม สัญชาตญาณหรือมีสัญญาณอะไรบ่งบอก นะคะ หมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะคะแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนโชคชะตานะคะกำลังหมุนเวียนมาหาคุณหรือ คาม่าเหมือนแบบเวรกรรมหรือสิ่งที่คุณทำอะไรอย่างเงี้ยมันกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะคะอืมถ้าทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วประมาณเนี้ยนะคะคนมีคู่มีแฟน <laughs> ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวธาตุดินเนาะ ชาวธาตุดินนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะความรักของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะหมอขอสามใบให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุดินเนาะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะหนึ่งไม้นะคะแปดไม้นะคะสิบไม้นะคะแล้วก็ใต้สำรับเป็นสามดาบนะคะ ชาวธาตุดินความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสามดาบคือ Chariot Chariot The World เออหมอรู้สึกว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะจะมีการติดต่อมาแบบกระทันหัน หรือเดินทางแบบกระทันหัน ถึงแม้จะต้องเหนื่อยต้องอดทนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังอยากที่จะไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มีเรื่องเจ็บปวดเสียใจ อาจจะเป็นเรื่องระยะทางการเดินทางความห่างไกลกันนะคะ อืม หมอคิดว่าความห่างไกลค่อนข้างมากนะคะ Chariot the World นะคะ ที่ทำให้เจ็บปวดเสียใจ แต่ว่าคุณก็ยังมีความมี passion กับเขา เขายังเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับคุณนะคะ ก็เลยยังอยากพยายามติดต่อกันอยู่นะคะ อืม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ นี่คือสถานการณ์เบื้องต้นของคุณนะคะ ในปัจจุบันเนาะ เออ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับคุณเนาะ หมอขอห้าใบให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณภายในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปดนี้ขอห้าใบเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุดินนะคะเจ็ดถ้วยนะคะสี่ไม้นะคะ The Fool นะคะ The Magician นะคะ แล้วก็หกไม้ใต้สำรับเป็น Temperance นะคะ หมอขอหนึ่งใบให้กับเจ็ดถ้วยหน่อยความความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้ ติดมานะคะ ราชาราชาถ้วยกับ The Star อืม The Fool คืออะไรคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Fool หกเหรียญหกเหรียญคือ Temperance คือ หนึ่งไม้ เออ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุดินเนาะพฤษภกันมังกรนะคะ ภายในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น มีความคิดมากคิดเยอะ หรือว่ามีตัวเลือกมีช้อยเข้ามาก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดูดีมาก มีเสน่ห์ คนอาจจะเข้าหาเยอะก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่หมอรู้สึกว่าคุณจะมีใครที่คุณรู้สึกแบบ จริงจังแล้ว คบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวคุณจะได้คบกับใครที่จริงจังนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ นะ แต่ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการให้และได้รับที่ยังคงรู้สึกเหมือนไม่เท่าเทียมกันนะคะ อืม แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถก้าวต่อไปได้อยู่ ยังติดต่อกันอยู่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ แต่ก็พยายามปรับความเข้าใจ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกทางให้ความรักเนี้ยมันไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จนะคะ อืม เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ อืม หมอคิดว่าคุณจะ อืม ได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ กลับมาอะไรเงี้ย เริ่มต้นกันใหม่นะ อืม ประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ กับคุณเนาะ ขอสามใบให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ โอ้ย กระเด็นมา ขอสามใบนะคะ Unlikely นะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปนะ อืม เดี๋ยวโอกาสดีๆก็กำลังจะเข้ามาเองนะคะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก เดี๋ยวเมื่อถึงเวลามีโอกาสอะไรเงี้ย มันจะ มันจะเข้ามาเองนะคะ มันจะเกิดขึ้นเองนะคะ ขออีกสามใบซิกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ กงกรรมกงเกวียนนะคะ เวรกรรมเนาะ ความเชื่อความศรัทธานะคะ มันกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะคะ ถ้าคุณทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็อาจจะได้แบบนั้นนะคะ มันเป็นเวรกรรมนะคะ let go นะคะ อืม ปล่อยสิ่งเก่าๆไปนะคะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นนะ moving นะคะ อาจจะได้ย้ายกับย้ายเข้าบ้านมาอยู่ด้วยกันกับใครสักคนนะคะ move in เนาะอืมย้ายย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะได้ไพ่สี่สี่ไม้อยู่เนาะเมื่อกี้เนาะโอเค นี่ก็คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเป็นไงบ้าง เดี๋ยวหมอขอดูสถานการณ์ปัจจุบันของความสัมพันธ์เก่าๆคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ เป็นไงบ้างสถานการณ์ปัจจุบันของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ขอสามใบเนาะ The Lover นะคะ Hangman นะคะ เอ่อราชินีดาบนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยอืมหมอรู้สึกว่าคุณยังรักเขาอยู่ หรือว่าคุณทั้งสองคนยังรักกันอยู่ แต่ตอนนี้มันอาจจะนิ่งๆกันไปนะคะ ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็เหมือนแบบ ก็เป็นทุกข์อะค่ะ ก็อึดอัด แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตัดสินใจกันไปแล้วนะคะ แต่หมอรู้สึกว่ายังชอบ ยังนึกถึง ยังมีการ ส่องแอบดูกันอยู่นะคะ ยังชอบกันอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าสถานการณ์ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะภายในเดือนนี้ของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร ความสัมพันธ์เก่าๆ คนรักเก่า ภายในเดือนนี้กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดอะไรขึ้น หมอขอห้าใบให้กับความสัมพันธ์เก่าๆ คนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร สองเหรียญค่ะ High Priestess นะคะ หนึ่ง หนึ่งเหรียญนะคะ ราชาดาบนะคะ ห้าเหรียญนะคะ แต่สำหรับเป็น เอ่อ The Magician นะคะ อืม ห้าเหรียญคืออะไรขอหนึ่งใบ หมอรู้สึกว่าคุณจะได้วนเวียนกลับมาหากันอีกครั้งนะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะดูดวงบ่อย ดูดวงเยอะ หรือว่าดูดวงได้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ยังมีเสน่ห์ต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นึกถึงการส่องดูค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็จะกลับมาให้โอกาสกันและกันใหม่ตัดสินใจแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างเหินกันไป หรือว่าเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันยังเศร้าทุกข์เสียใจ ยังมีเรื่องราวในอดีตที่มันฝังใจอยู่ แต่ก็จะพยายามเปลี่ยนแปลง แล้วก็ พยายามทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อปรับความเข้าใจและทำให้มันดีขึ้นนะคะ อืม ประมาณนั้น นะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรความสัมพันธ์เก่าๆคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะ ขอสามใบเนาะ you ready นะ คุณ คุณ คุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้ take action เนาะ แล้วก็ถ้าอยากรู้อะไรหรือขอพรเนี้ยให้ ขอพรกับองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชานับถือก็ได้นะคะ เดี๋ยวขออีกสามใบ They will be back นะคะ เนี่ยเขาจะกลับมานะคะ อืม เนี่ยให้ให้เชื่อและศรัทธานะคะ อืม manifest นะคะ อืม คุณคิดหวังอะไรอ่ะ ก็จะมันก็จะเป็นตามนั้นนะคะ คุณอาจจะได้ไปเดทกันนะคะ ได้ไปดินเนอร์ ได้ไปออกเดทกันนะคะ ใช้เวลาร่วมกันสองคนนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีสุขสมหวังกันทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ